นะตอนนี้ได้เยอะแล้ว
จ้ะ แล้วคะน้องทำอะไรคะ
กำลังเก็บก้อนหินอยู่
สีอะไรคะ
สีทุกสีเลย
สวยไหมคะ
สวย
อ๋อสนุก
มีสีดำด้วย
สีดำเหรอมีสีชมพูไหมคะ
ไม่มี
เหรอ
นี่
โอ้สวยมากเลยค่ะ
นี่
เก็บอีกนะคะ เก็บอีกแล้วมานับนะคะ
ไม่ไม่อยากน้ำมา
จ้าไม่เป็นไรค่ะ เก็บสนุกสนุกนะคะ
ไหนอะอยู่ตรงไหน ทำไมมาดู
ไหนคะไหนคะ เดี๋ยวแม่ไปดู น้องเก็บก้อนหิน โอ้ก้อนหินในน้ำตกใช่ไหมคะ
ใช
ส่วยจังเลยค่ะ
โอ้โหเข่า
เอาเก็บอีกค่ะเก็บอีกอันนั้นสีอะไรคะ
สีดำ
โอเค
เฮ้ย
มีอีกไหมคะ มีอีกไหมเราได้เก็บ
โอ้ยพี่เจมจะยิงไปทำไมล่ะตรงเรา
เออพี่เจไม่ยิงนะคะ เย็นสบายไหมคะ
อยู่ตรงนี้เราเรียกว่าเย็นสบาย
ใช่ไหมคะ เราแช่น้ำตกแก่งอะไรคะ
แข่งกับเรา
แก่งกะลาวสนุกสุดๆเลยน้ำเย็นชื่นใจ
น้ำเย็นชื่นใจ
นี่นะคะจะให้ดู
พี่เจมจะโยนไปมั่วทำไม
อ่า โดยรอบน้องอยู่ตรงนี้เองน้ำไม่ลึกนะคะ น้ำตื้นแต่เด็กๆก็ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ
นะไม่ต้องใส่แว่นก็ได้ เดินมาดูก็ได้
ใช่ไหมคะ ได้ค่ะได้ค่ะ สวยไหมคะ เอาออกมาให้แม่โชว์โชว์แม่หน่อยค่ะ โอ้ไหนชอบอันไหนเราได้ชอบอันไหนมาโชว์แม่หน่อยโชว์กล้องหน่อยค่ะ
ทุกอันเลย
อ่ะเอาหยิบมาอันนึงมาโชว์มาโชว์หน่อยค่ะ หยิบมาอันนึงสวยๆนะคะ โอ้เราได้ชอบอันนี้เหรอคะ อันนี้เป็นหินสีอะไรคะลูก
สีชมพูแม่นะพี่เจมพี่เจมบอกว่าสีแดง
ชมพู สีแดงเหรอลูก โอ้ก็สวยเหมือนกันใช่ไหมคะ แม่ว่าหาอีกหน่อยแม่อยากได้สีดำ
สีดำก็มีแล้ว
โอ้ยมันไม่สวยอยากได้สีดำก้อนกลม
พี่เจมหา หาเร็วหา
ๆไม่มีแล้ว
หาทำไม
สีแดงแดง ได้ไหมคะ ได้สีอะไรคะไหนขอดูหน่อยค่ะ
สีแดง
โอ้โห ก้อนหินที่แก่งกะเลาสวยมากเลย
เฮ้ย
เยอะหรือยังคะสมบัติได้สมบัติเยอะหรือยัง
ได้เยอะแล้ว เยอะมากเล
อ๋อ เยอะมากเลย
ย นี่พี่แดงมันมี
อ่ะแล้วเต้ชี้บอกหน่อยค่ะว่า
เอ้าให้มันลื่น
ลาเต้ชี้บอกหน่อยค่ะ ลูกว่าเก็บมาจากตรงไหนคะ ตรงไหนมีก้อนหินอ่ะลาเต้เก็บให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โอ้สวยมากครับ น้องเป็นอะไรคะเมื่อกี้
ล้ม
ล้มเหรอ
ได้ข่าวว่าล้ม
ได้ข่าวว่าล้มใช่ค่ะ ได้ข่าวว่าล้ม
อ๋อหา หาสมบัติเหรอ
หาสมบัติได้เยอะเลย
ใช่
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
ได้ได้ก้อนหินมาเยอะเลย
ดอกก็ดีสวยไหม
โอ้สวยมาก เอ้ยจะเป็นหวัดแล้วค่ะ จะเป็นหวัดแล้วค่ะ
เรียบร้อย แล้วเธอดูหินตรงนี้สิ
ไหน
อ่ะ
มันออกมาไม่ได้
อ่ะได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะ
มันออกมาไม่ได้มัน
อ่าเราได้เก็บได้เยอะแล้ว บอกท่านผู้ชมหน่อยค่ะลูกบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยค่ะ